ก็รีวิวนะครับใบทุเรียนที่แตกออกมาในช่วงอากาศหนาวจัดนะครับ ในแปลงผมนะครับ ก็อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ ตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่เดือน สิบสอง เป็นต้นมาเนี่ย เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ องศาอยู่ตลอดนะครับ ดูลักษณะใบชุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ใบเขาเป็นใบเพสลาดนะครับกำลังขยายใบนะครับ ใบชุดใหม่ก็ยังโตยังใหญ่กว่าใบชุดเก่านะ แต่นะครับเห็นไหมครับใบมันมีคลื่นคลื่นเนี่ยมันมีอาการขาดธาตุอาหารบ้างนะครับ เพราะว่าในช่วงที่อากาศอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเนี่ยระบบรากเขาจะทำงานได้น้อยนะครับ แต่โดยรวมนะครับ ใบก็ยังไม่ถือว่าเสียหายนะครับ ยังไม่มีอาการขาดธาตุอาหารเยอะนะครับ จนส่งผลกระทบกับการเจริญเติบโตนะ ก็ลักษณะก็คือครบถ้วนนะครับ นี่นะครับ แต่อาจจะไม่เรียบนะครับ เหมือนใบชุดเก่าอย่างนี้นะ มีขาดบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ